สวัสดีครับ ร้าน progamer ครับ วันพุธที่ สอง ตุลาคมนะครับ ก็นี้นะครับมีลูกค้ามาหนึ่งรายนะครับ สั่งมา สอง เกมนะครับ เป็นเกม PS หนึ่งนะ ก็โซเอทกับ Legend of Mana นะครับ นะผมเปิดเลยเนาะ แล้วก็อัปเดตข่าวนะครับ ขอข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับร้านนะครับ ก็จะมีที่เมื่อวานนี้ผมบอกไว้ว่า ผมจะดูไอ้โค้ดส่งฟรีของเดือนนี้นะครับ ที่เมื่อวานลืมบอกไปนะ ก็โอเคนะครับ ก็ของเดือนนี้ก็ยังแจกโค้ดส่งฟรีเหมือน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 เดือนที่แล้วนะครับ ก็คือเนี่ยไอ้โค้ดส่งฟรีขั้นต่ำสี่สิบเก้าเนี่ยมันแจกให้สองโค้ดเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งมันก็จะอย่างที่ผมบอกว่ามันโค้ดเนี้ยมันใช้กับร้านผมได้นะครับ จริงๆไอ้โค้ดศูนย์บาทก็ใช้กับร้านผมได้ แต่มันมักจะหมดไวนะครับ เพราะว่าคนจะเอาไปซื้อของที่มันไม่ถึงสี่สิบเก้าอ่ะนะครับ นะมันก็จะใช้โค้ดนี้กันเยอะของสี่สิบเก้าขึ้นมันก็จะเป็นโค้ดนี้ ซึ่งร้านผมอ่ะลูกค้าถ้าซื้อแผ่นเดียวเนี่ยมันหกสิบสี่บาท มันก็จะใช้ได้อยู่แล้วไงสี่สิบเก้าตัวนี้ แล้วมันไม่เคยหมดนะมันมันมันไปแย่ง มันมันไม่ต้องไปแย่งใช้กับกับใครอ่ะนะครับนะก็เลยบอกว่าอยากให้ลูกค้าใช้มานะครับ ซึ่งลูกค้ารายนี้ก็ใช้มานะครับนะ ก็โดยปกติแล้วคือถ้าลูกค้าสั่งสองเกมเนี่ย ผมจะให้แผ่นใส่ เกมเนี่ยใส่ใส่ซองพลาสติกอย่างเงี้ยสองซองนะครับ แต่ถ้าลูกค้าใช้โค้ดมานะครับ ผมก็จะให้กล่องตลับตลับใส่แผ่นเกมเนี่ยเพิ่มไปนะครับ โดย ถ้าใส่สองสั่งสองเกมอย่างเงี้ยผมก็จะเพิ่มให้ได้กล่องหนึ่งนะครับ ให้ได้กล่องหนึ่งนะให้สองกล่องก็ไม่ไหวนะครับ มันต้นเกินเกินต้นทุนเกินงบที่ที่มันจะได้นะครับนะก็จะให้ได้แค่กล่องเดียวนะครับ เนาะ ก็มีอาจจะมีเพิ่มเติมก็คือลูกค้ารายเนี้ยก็คือสั่งสั่งมาแล้วก็ยกเลิกออเดอร์นะครับ บอกว่าที่อยู่มันต้องการเปลี่ยนที่อยู่อะนะ ก็เข้าใจอ่ะ เพราะว่าลูกค้าเนี้ยเดิมก็เคยสั่งผมอยู่นะครับ นะ ผมก็ดูแล้ว นะครับ เนี่ยคือ ก่อนหน้านี้นี่ก็คือสั่งเนี่ยเนี่ยโซเอกกับไอ้นี่เหมือนเหมือนกันเลยนะฮะเนี่ยโซเอกกับโซดิจิทัลมานะคือสั่งแล้วก็มันก็ ยกเลิกกันนะนะครับ เนื่องจากที่อยู่ อ่าเดี๋ยวผมให้ดูนิดนึงตัวตัวนี้ที่ยกเลิกคือเนี่ยเนี่ยเนี่ยที่อยู่เขาจะเป็นกรุงเทพเห็นไหมมหากรุงเทพมหานครนะครับ แล้วก็ยกเลิกไป แล้วก็สั่งเข้าใหม่เข้ามา สั่งใหม่เข้ามาอ่าเป็นตัวนี้ นะครับ ที่อยู่ปิดไงดีอันเนี้ยนะครับ เนี่ย มันจะเป็นสมุทรสาครนะครับ เห็นไหม นะก็สมุทรสาครเนี่ยถ้าใช้โค้ดส่งฟรีมันก็จะคุ้มเพราะว่ามันต่างจังหวัดนะครับ ถ้าเป็น rate กรุงเทพค่าส่งมันยี่สิบเก้าใช้โค้ดส่งฟรีก็ลดได้ยี่สิบเก้าอย่างเงี้ยเปลี่ยนที่อยู่ต่างจังหวัด มันก็จะเป็นค่าส่งสามสิบแปดใช้ส่งฟรีมันลดได้สามสิบแปดมันคุ้ม ซึ่งลูกค้าก็ใช้มานะครับนะ ก็จ่ายค่าค่าของหนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะครับ ผมก็ให้เนี่ยนะครับ เนาะ ก็อย่างกรณียกเลิกเปลี่ยนที่อยู่อย่างเงี้ยนะครับ คือ ถ้าของมันยังอยู่ตรงเนี้ย มันจะยังเปลี่ยนที่อยู่ได้แต่ถ้ามันมาอยู่ตรงนี้แล้วเนี่ยมันจะเปลี่ยนที่อยู่ไม่ได้แล้วเพราะว่าของมันส่งไปแล้วนะแต่ถ้าอยู่ตรงนี้มัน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 จะมีอยู่สองกรณีด้วยนะครับมันจะมีกรณีที่ยันร้านยืนยันรับรับออเดอร์แล้วกับร้านยังไม่ยืนยันถ้าร้านยังไม่ยืนยันนะรู้สึกจะลูกค้าจะกดเปลี่ยนได้เลยแต่ถ้าร้านยืนยันแล้วอ่ะ บางทีมันจะติดไม่ให้เปลี่ยนนะครับแล้วเวลาเปลี่ยนไม่ได้เนี่ยลูกค้าจะมาบอกแจ้งแจ้งร้านให้เปลี่ยนที่อยู่ให้ลูกค้ามันทำไม่ได้นะครับจริงๆอ่ะถ้าลูกค้าเข้าใจนะก็คือ ถึงร้านทำให้นะครับอ่าร้านแพ็คของส่ง แปะใบปะหน้านะอ่ะอย่างสมมุติว่ากรณีลูกค้าเนี้ยแปะใบปะหน้าเดิมนะครับใบปะหน้าเดิมมันเป็นที่อยู่กรุงเทพมหานครใช่ไหมแล้วเราผมก็แก้ออกแก้ออกขีดค่าปะใหม่เปลี่ยนเป็นสมุทรสาครตามที่อยู่ใหม่ที่ลูกค้าที่ส่งมา ร้านอ่ะทำให้ได้อย่างนี้ได้แต่ ในระบบขนส่งมันทำไม่ได้นะครับคือในระบบขนส่งเวลาอ่าขนส่งเขาส่งอ่ะเขาไม่ได้มาดูหน้ากล่องว่าให้หน้ากล่องไปส่งไปที่ไหนเขาใช้ยิงบาร์โค้ดรหัส รหัสไอ้พัสดุอย่างเดียวเลยนะครับซึ่งเวลายิงรหัสพัสดุแล้วมันก็จะขึ้นที่อยู่ลูกค้าไปกรุงเทพนะครับมันไม่ได้เปลี่ยนไงตรงเนี้ยนะครับ มันก็จะส่งไปกรุงเทพแล้วแล้วขนส่งมันก็จะมีศูนย์คัดแยก ภูมิภาคอะไรเงี้ยมันก็จะส่งเข้ากรุงเทพก่อนเลยนะครับเนี่ยแล้วพอมันผิดปุ๊บมันรู้ว่ามันเป็นสมุดใบปะหน้ามาดูตอนที่นำจ่ายอ่ะมันมันใบปะหน้าเป็นสมุทรสาครปุ๊บมันผิดเขต เขาจะไม่ตามไปส่งให้นะครับเขาจะตีกลับทันทีเลยนะมันก็เลยไม่ได้นะครับเพราะเขายิงตามเลขพัสดุซึ่งเลขพัสดุมันบันทึกไว้ในระบบ มันจะเป็นตามที่อยู่เดิมลูกค้าไงถึงลูกค้าบอกจะให้แก้ให้ร้านแก้เป็นที่อยู่ใหม่ใหม่ให้โดยเขียนใหม่ให้อ่ะร้านทำได้แต่ระบบขนส่งมันไม่ได้ จอยกับกับกับร้านด้วยนะครับมันก็จะไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะนะครับก็ต้องเข้าใจว่าต้องมันกรณีอย่างเงี้ยก็ต้องสั่งใหม่แล้วก็จะมีอีกอีกจุดหนึ่งที่ผมอยากจะพูดก็คือ อ่าตอนที่ลูกค้ายกเลิกออเดอร์เก่าเนี่ยนะครับเวลายกเลิกออเดอร์เก่าลูกค้าออเดอร์เก่าก็ลูกค้าอย่างกรณีอย่างเงี้ยลูกค้ายกเลิกออเดอร์เก่าลูกค้าก็ใช้โค้ดส่งฟรีมาจ่ายแค่ค่าของหนึ่งร้อยยี่สิบแปดใช่ไหมเงินมันจะไปคืนอยู่ตรงนี้ นะครับหน้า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 ฉันเนี่ย หน้าฉันอันสุดท้ายเนี่ยนะครับนะแล้วก็ตรงเนี้ย My Wallet เนี่ยตรง Shopee Pay เนี่ยมันจะมีตัวเลขขึ้นนะครับมันก็จะมีคืนหนึ่งร้อยยี่สิบแปดตรงนี้มันก็จะมีเงินคาอยู่หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับนะ แล้วหนึ่งร้อยยี่สิบแปดเนี่ยจริงๆลูกค้าสามารถเอาเงินที่มันคาอยู่ในนี้หนึ่งร้อยยี่สิบแปดเนี่ยไปกดสั่งออเดอร์ใหม่แล้วก็จ่ายด้วย Shopee Pay ได้เลยนะครับ นะอย่างเช่นเนี่ยเดี๋ยวผมทำให้ดูเนี่ยสมมติผมซื้อของอันนึงนะครับตรงหน้าชำระเงินเนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยวิธีการชำระเงินเนี่ย ลูกค้ากด กดจ่ายด้วย Shopee Pay เนี่ยเนี่ยแล้วตัว wallet มันก็คือตัวเนี้ย ตอนแต่ตอนนี้คือเงินผมมันเป็นศูนย์ไงมันก็เลยไม่มันก็เลยจางไม่ให้เลือกแต่ถ้าลูกค้าที่ผมบอกมันมีคืนหนึ่งร้อยยี่สิบแปดมันก็จะมีเขียนว่าเงินยอดเงินใน Shopee Pay เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด บาท นะลูกค้าก็กดตรงนี้เลย นะมันก็คือเอาไปใช้ ซื้ออีกรอบหนึ่งเลยนะครับแล้วมันก็จะไม่มีเงินคาผมอุตส่าห์บอกลูกค้า <laughs> รายนี้แล้วนะว่าเออเนี่ยบอกบอกวิธีว่ามันเงินจะคืนตรงนี้แล้วก็กดกดจ่ายในขั้นตอนจ่ายผมก็ ผมก็สอนสอนให้ลูกค้าดูนะครับว่าเออไอ้ขั้นตอนการชำระเงินเนี่ยให้เลือกจ่ายแต่ลูกค้าก็ไม่เลือกนะไม่เข้าใจหรือไงก็ไม่รู้นะผมบอกก่อนแล้วนะ นะครับแล้วลูกค้าก็ยังมาถามอีกบอกว่าอ้าวแล้วยอดเงินเงินที่มันคืนออเดอร์เก่ามันจะไปอยู่ไหนครับอะไรเงี้ยผมก็งงอ้าวเพิ่งก็เพิ่งอธิบายไปว่าให้ใช้ยอดเงินเก่าเนี่ยจ่ายจ่ายสั่งออเดอร์ใหม่มาเลย นะครับมันจะได้ไม่ไปคานะ <laughs> ผมผมเจอลูกค้ามาถามอย่างนี้ผมก็งงเอ๊ะทำไมลูกค้าไม่ได้ไอ้ที่สั่งออเดอร์ใหม่เข้ามาเนี่ยเขาไม่ได้ใช้ยอดเงินที่มันคืนให้หรอ นะครับผมก็มามาดูอ้าวมันไม่ใช่นี่หว่านะพอลูกค้าเห็นถามมาบอกว่ายอดเงินมันจะไปอยู่ตรงไหนเนี่ยผมก็ดูออเดอร์ใหม่ออเดอร์ใหม่ลูกค้าก็จ่าย mobile banking เข้ามาอีกเนี่ย ก็ก็คือไปให้หักเงินจากจากบัญชีธนาคาร ใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับทีนี้อ่ะมัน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 ถ้ามันจ่ายใหม่อย่างนี้ถ้ากับไอ้เงินไอ้เงินตรงเนี้ยมันก็ยังคาอยู่ร้อยยี่สิบแปดนะครับก็อย่างนั้นเดี๋ยวผมจะสอนวิธีเอาออกนะครับก็คือกดเข้าไปเนี่ยนะครับมันก็จะมีเงินคาอยู่ร้อยยี่สิบแปดบาทเนาะเนี่ยมันก็จะมีเงินคาอยู่ร้อยยี่สิบแปดกดโอนนะครับเนี่ยกดคำสั่งโอนแล้วก็ไปยังบัญชีธนาคารที่ผูกไว้นะครับถ้าเราถ้าเราเคยชำระเงิน อะไรผ่านเนี่ยมันจะมีบัญชีที่ผูกไว้อยู่นี่นี่นี่ นะครับก็เลือกได้เลยนะครับหรือไม่ก็โอนไปยังบัญชีที่ต้องการเนี่ยบัญชีธนาคารที่ต้องการนี่แล้วก็ใส่ชื่อธนาคารใส่เลขบัญชีได้เลยนะครับนะมันก็จะสามารถโอนได้เนาะก็ประมาณเนี้ยนะครับก็วิธีโอนดึงดึงเงินจากไอ้ ShopeePay Wallet คืน ไปยังบัญชีธนาคารก็ทำแบบเนี้ยนะครับนะอ่ะทีนี้มาลองเกมกันดีกว่า นะครับไอ Soul Edge เนี่ย ผมว่ามันเป็นเกมที่ ถือว่ากราฟิก polygon สวยอยู่เกมหนึ่งนะครับแต่มันไม่ได้สวยอะไรมากแต่ผมถือว่าสวยแหละนะครับ นะถ้าจะเอาสวยที่สุดเกมที่ polygon สวยที่สุดของเพย์หนึ่งผมว่า Tekken สามเนี่ยแหละมันสุดๆแล้ว นะไม่มีไม่ไม่น่าจะมีเกมไหนที่ทำ polygon ได้สวยกว่า Tekken สามแล้ว เพราะว่ามันออกตรงปลายปลายยุคเพย์หนึ่งแล้วนะครับเรียกว่าเหมือนกับ เทคโนโลยีการทำกราฟิก polygon ตัวละครเนี่ยมันมันก็ทำได้เรียกว่าสุดที่สุดละเท่าที่เครื่องเพย์หนึ่งมันจะสร้างสรรค์ได้ที่มันจะรับไหวอะนะครับมันก็คือเนี่ยเพย์ Tekken สามมาสุดละแต่ไอเกมเนี้ย ที่ผมที่ผมบอกว่าสวยเพราะว่าอะไรถ้าเทียบกับช่วงเวลาที่มันออกอะมันออกเป็นเกมยุคแรกๆของเครื่องเพย์หนึ่งนะไอเทคโซเอทเนี่ย นะครับเนี่ยถ้าอย่างถ้าดูจากรหัสแผ่นเนี่ย เนี่ย มันเป็นเกม เบอร์ห้าร้อยห้าสิบห้าพอดีนะครับนะรหัสแผ่นมันศูนย์ศูนย์ห้าห้าห้า มันเป็นเกมที่ห้าร้อยห้าสิบห้าพอดีเพราะว่าเนี่ยห้าร้อยห้าสิบห้ามันก็ถือว่าเป็นเกมต้นๆนะครับของของเพย์หนึ่งนะเพราะว่าตอนเพย์หนึ่งออกมันก็จะมีประมาณว่าร้อยร้อยร้อยเกมละที่มันรองรับที่มันพร้อมออกกับเครื่องตอนเครื่องเพย์หนึ่งออกมันก็จะมีประมาณร้อยเกมละนะครับแล้วหลังจากนั้นมันก็จะเริ่มทยอยทยอยออกเนี่ยมันออกมาเป็นเกมที่ห้าร้อยกว่าๆเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นต้นๆยุคเพย์หนึ่งอยู่นะครับเพราะว่าถ้าเป็นปลายปลายยุคแล้วมันจะรันรหัสไปถึงประมาณสองเกือบเกือบ สองพัน นะ เอส พี เอส ศูนย์สอง ประมาณพันกว่าๆมันไม่ถึง สองพัน อ่ะนะมันจะ หนึ่งพัน กว่าๆแต่เกือบเกือบ สองพัน มั้ง นะครับ ก็จะเป็นปลายปลายยุคห้าร้อยกว่านี่ผมก็ว่ามันมันมันน่าจะต้นๆเนี่ยแล้วถ้าไปเทียบกับค่ายอื่นน่ะ ที่ออกตอนต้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 นยุคเพย์หนึ่งเนี่ย polygon เขาไม่ได้ขนาดนี้มันก็จะมีอย่างโทบอลโนหนึ่งมั้งโทบอลโนหนึ่งค่ายค่ายแบนเพตโต้เปล่าผมไม่แน่ใจนะ มันก็จะเป็นไอไอไอตัวละครจากโทริยาม่ากีฬาออกออกแบบไว้อะนะครับแล้วก็เป็นการต่อสู้ไอ เนี่ยโทบอลโนหนึ่งแล้วก็ ไอโทชิเดนโทชิเดนนี่ของทาการะนะโทการะก็เหลี่ยมนะครับไอ Dead or Alive ของ ของ Dead or Alive ของอะไรวะ เทคโมเทคโมนะครับมันก็จะไม่สวยเท่านี้นะถ้าเทียบกับเนี่ยที่มันออกตอนต้นๆมีโซเอทเนี่ยมันแบบแบบแหวกแนวกว่าเพื่อแสดงว่าไอ ไอกราฟิก polygon ของค่ายนัมโคมันไปไวกว่ากว่าค่ายอื่นนะก็อย่างไอ Tekken สาม Tekken สามที่ผมบอกว่าสวยมันก็ของนัมโคอ่ะนะแต่มันเป็นท้ายยุคละเนี่ยแต่นัมโคออกตอนต้นๆมันก็ มันก็ทำได้ขนาดนี้ถือว่าเจ๋งเจ๋งอยู่ทำมาสวยอยู่ นะครับนะ ก็ถือว่าเป็น polygon ที่สวยอยู่เกมหนึ่งมันก็ไม่น่าเกลียดอ่ะ นะ
Welcome to the state of history.
เนี่ยแล้วไอ้ตรงตรงตรงเนี้ยผมว่ามันชัดแจ๋วสวยนะ นะ polygon แล้วมันออกมามันเป็นตัวละครสวยเลยคืออันอื่นมันจะอาจจะตรงเนี้ยตรงเนี้ยมันอาจจะเป็นรูปการ์ตูนไงนะครับแล้วเข้าไปก็ค่อยเป็น polygon แต่เนี้ยมันดึงมาจาก polygon เลยไง นะแต่ตัวแต่ข้างใน polygon ข้างในมันอาจจะไม่ได้ขนาดนี้นะแต่พอเข้าไปเข้าไปข้างในมันไม่ได้ขนาดนี้ นะแต่มันคือเหมือนเหมือนกับมันมันใช้กราฟิกตกแต่งหน้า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 อะไรตัวละครมันก็ไม่ได้แบบ แบบตะเกียบข้างนอกนะแต่ก็ถือว่าสวยอ่ะ นะครับ เนาะ ถ้าเทียบกับกราฟิก polygon ค่ายอื่นที่มันออกตอนช่วงนั้นน่ะ ผมว่าค่ายเทมเอนัมโคเอเอโซเอ็ดเนี่ยสวยสวยอยู่ นะ ก็ ถ้าจะอ่าที่ผมบอกเกมที่ผมว่ากราฟิก polygon สวยที่สุดของ Play หนึ่งก็ Tekken สาม นะ ถ้าจะเอากราฟิก polygon สวยๆ แบบพอประมาณโมไม่น่าเกลียดก็มีอันนี้แหละ แล้วก็จะมีไอ้ Heart of Darkness อีกอันหนึ่งนะ Heart of Darkness เป็นเกมในดวงใจผม Play หนึ่งที่ผมชอบที่สุดด้วยนะ มันเป็นเกมลุยด่าน เดินลุยเดินลุย แล้วก็มีเนื้อเรื่องมีมี ซี จี movie ให้ดูนะครับ ก็มีเนี่ยกราฟิก movie ทำเป็น polygon เนี่ย แล้วตัวตัวมันก็เดินลุยแล้วมันก็จะเป็น polygon นะครับ ซึ่งมันก็ทำได้ค่อนข้างดีอะนะครับ ถือว่าสวยระดับหนึ่งเลยอะนะ แล้วเกมก็สนุกนะครับ เนื้อเรื่องเกมมันก็สนุก ผมถือว่าเจ๋งเลยอะ แล้วก็ gameplay มันสนุกมากนะ ผมก็ นับนับเป็นเกมหนึ่งในดวงใจผมเลยนะ ไอ้ Legend of Mana ภาคเนี้ย มันจะค่อนข้างอิสระตรงการ create แผนที่เริ่มเกมนะฮะแต่ถ้าทำดำๆอย่างเงี้ยคือเลือกไม่ได้นะฮะ มันต้องขาวๆอย่างเงี้ยอ่าอย่างเงี้ยเลือกได้ อย่างเงี้ยดำๆอย่างเงี้ยเลือกไม่ได้ คือมันต้องมีพื้นที่มากกว่ากี่เปอร์เซ็นต์นะมันถึงเลือกได้ไอ้นี่มันติดน้ำไงพวกนี้มันจะเป็นน้ำเนี่ยมันจะเลือกไม่ได้เห็นนะ นะแต่ตรงนี้มันขาวๆเนี่ยมันพื้นที่มันเยอะนะมันมันจะค่อนข้าง create ตรงที่ว่าเนี่ย เราสามารถวางแผนที่วาง dungeon ได้อิสระนะ ได้อิสระอยู่ แต่มันก็ไม่ได้มีประโยชน์ไม่ไม่ค่อยมีผลอะไรอ่ะนะเนี่ยมันก็จะจัดวางนะครับ มันก็จะมี dungeon ให้เราลุยไปทีละอันทีละอันแหละ มันไม่ได้มีอะไรเนี่ย dungeon อันนี้ก็เอามาวางนะเนี่ย ก็วางว่าเราจะเริ่มต้นตรงไหนนะแล้วเราก็แค่จำเท่านั้นเองจำตำแหน่งว่าไอ้ตรงเนี้ยคือ dungeon เนี้ย เนี่ยตรงที่เราวางไปอ่ะมันคือ dungeon อันนี้อันนี้ แล้ว เวลาเราเล่นไปตามเนื้อเรื่อง มันจะบอกให้ไปหาคนนี้ที่ dungeon นี้ เราก็แค่จำว่าไอ้ dungeon นี้เราปลูกเราเราเราปลูก dungeon ไว้ตรงไหนในแผนที่ แต่มันก็จะมีชื่อบอกอยู่ นะครับ เช่น dungeon ตัวเนี้ยมันจะเป็น home มันก็คือเป็นเป็นเป็นบ้านเราเป็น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  dungeon เริ่มต้นเป็น dungeon บ้านเรานะเนี่ยมันก็ไม่ยากเท่าไหร่ มันก็แค่เหมือนกับ ปลูกปลูก dungeon อิสระนะครับ แล้วเวลาเดินทางมันก็เดินได้เลย มันก็คือเราก็เลือกชี้ เราชี้ไปได้เลยว่าเราจะไป dungeon ไหนชื่ออะไร <laughs> นะครับ มันก็ไม่มีอะไรนะ <laughs> แต่มันแค่อิสระในการจำแค่นั้นเองว่าปลูกตรงไหนในแผนที่แล้วก็ อ่ามันบอกให้ไปหาตรงนี้ในนี้พอพอพอไปเจอภูตตัวนี้แล้วให้ย้อนกลับมา dungeon นี้มาเอาภูตตัวนี้อะไรเงี้ย ไปเปิดทางลัดตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย นะครับ มันก็แค่นั้นเองนะมันก็ให้เราจำแค่นั้นเอง มันก็อิสระแค่ตรงนี้ นะครับ แล้วก็อิสระในการเลือกอาชีพอ่าอาวุธอาวุธที่ใช้ตะเกียที่ที่ตอนเริ่มต้นนะครับ แล้วก็จะมีเลือกเพศตัวละครด้วยว่าเราจะเล่นผู้หญิงหรือผู้ชายตะเกียที่มันให้เลือก ไม่รู้เร็วไปป่ะ เดี๋ยวผมขอขออีกรอบหนึ่งแล้วกันนะไหน นะ ขออธิบายให้ดูอีกรอบหนึ่งนะ เพย์หนึ่งมันก็ ออกมานะ เพราะว่าเดิมมันก่อนหน้านี้มันออก Famicom มาก่อน Seiken Densetsu สามภาคเลย Seiken Densetsu หนึ่งสองสาม ภาคหนึ่งรู้สึกจะไม่ใช่ ภาคหนึ่งรู้สึกมันจะเป็นเกมบอยนะ Seiken Densetsu หนึ่งเป็นเกมบอย แล้วสองกับสามออกเครื่องซูเปอร์ นะสองสามออกเครื่องซูเปอร์ แล้วก็ตัวเนี้ยถือว่าเป็นภาคสี่แหละนะครับ ออกเพย์หนึ่งแล้วก็จะมีภาคห้าออกเครื่องเพย์สองนะครับ อืมผมก็มีรู้สึกจะเป็นชื่อดาวดาวออฟมานามั้ง นะ D A D A W N อะดาวออฟมานาจะเป็น Seiken Densetsu ภาคห้า อ่ะเนี่ยเนี่ยมันจะเลือกตัวละครผู้ชายกับผู้หญิง นะครับ ตรงนี้ นะที่ผมบอกอ้าวแล้วผมไปกด ไอ้กับไอ้เนี่ยเนี่ยแล้วก็เลือกอาชีพได้ซื้อมันก็คือเลือกอาวุธแหละว่าจะถืออาวุธประเภทอะไร นะครับ เออ แล้วถ้าถือถือส staff ไม้เท้านี่มันจะเก่งไหมเนี่ย ไม้เท้ามันจะโจมตีเบาไหมเนี่ย มีโบด้วยนะยิงธนู ลองดูนะ staff มันจะแรงแค่ไหน แล้วก็มีตั้งชื่อ แต่ชื่อมันมีชื่อสำเร็จรูปให้ชื่อยูเลยนะ ชื่อยูเลย อ่า แล้วก็เลือก play area เนี่ย นะ เริ่มต้นตรงไหนก็ได้ แต่ผมก็บอกค่าเท่ากันอะก็คือมันสตาร์ทนึงก็ลงแผนที่ก็มาปัก มันปักชิดกันก็ได้นะ อย่างเช่นอันแรกเนี่ย dungeon แรกมันเป็น mailbox ใช่ไหมเนี่ยมันปลูกตรง ปลูกในแผนที่เนี่ย นะ พอมันปลูกไปแล้วเนี่ยไอ้ที่ที่เหลือมันสามารถตั้ง dungeon ต่อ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 ไปได้เลยไงนะครับ มันวางติดกันก็ได้หรือวางห่างออกไปก็ได้ แต่เราคืออย่างที่ผมบอกพอปลูกแล้วเราต้องจำให้ได้นะว่าเราปลูกปลูก dungeon อะไรอยู่ในไหนเนี่ย dungeon แรกมันจะชื่อ home เดี๋ยวมันจะมีชื่อ อ่าเนี่ยเนี่ยชื่อ home นะ แล้วมันก็จะปลูก dungeon อันต่อไปอันต่อไปแล้วแค่ก็จำว่า dungeon ที่เราปลูกมันอยู่ตำแหน่งไหนของในแผนที่ แต่มันอิสระในการปลูกไงแค่นั้นเองมันก็อิสระในการเลือกปลูก นะไอ้ไอ้ภาคนี้ แต่ภาคอื่นก่อนหน้านี้ที่ผมบอกมันมันไม่ได้ทำอย่างเงี้ย มันก็ลุยไปตาม dungeon dungeon แล้วก็เดินย้อนเดินเดินอะไรไป นะแล้วก็จะมีแผนที่ใหญ่ให้เราเดินหรือไงเนี่ย มันจะเชื่อมเชื่อมต่อกันอะนะแต่อันนี้มันมันจะเหมือนกับพอมันปลูกแบบเนี้ยแล้วมัน แล้วมันก็มาชี้ชี้ชี้มันก็จะเพิ่มความรวดเร็วในการย้าย dungeon อะนะครับเวลาจะ จะจะเหมือนกับจะ warp ข้าม dungeon อะ มันก็ออกมาเลือกตรงนี้ได้เลย มันไม่ต้องเสียเวลาเดินทาง มันตัดไปเลย มันตัดระบบตรงนั้นออก แล้วก็ทำทำเหมือนกับเป็นอิสระแทน นะ อ่ะมันต้องมาคุยตรงนี้นี่หว่า มันยังไม่ได้เริ่มตรงนี้ตัดไม่ได้ ตอนแรกผมตะกี้ผมก็ไม่ได้ลองตัดตรงนี้ มันต้องมาคุยตรงนี้ก่อน ผมนึกว่ามันตัดได้จะได้ลองเข้าเกมไง ต้องมาคุยตรงนี้ก่อน อืมนะ ก็ประมาณเนี้ยนะครับ นะ ก็ลองเอาไปเล่นดู อืม มัน โฮมมันก็จะไม่มีอะไร ตีได้ป่ะ ยังโจมตีไม่ได้ด้วย เอาไปกดดู ต้องออกบ้านนะ นี่มันหน้าต่างนี่ว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อ แล้วออกไปไง อ๋อ ต้องลงไปชั้นล่างก่อน ลงบันได อ่า อืม อะไรวิ่งวะ วงกลม อ๋อ มี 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 มีเท้าข้างนอกนิดนึง มันยังไม่ให้ออก ต้องคุยก่อน อ่า คุยก่อน อืม อ่า ให้ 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 color block ไปปลูกนะ อ่า เนี่ย ให้ออกละ มันให้ของมา color block อะไรมาปลูก มันก็จะปลูกเป็น dungeon อันต่อไป อ่า เนี่ย กดสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมเลือกเพื่อเลือก อันเนี้ย มันให้ color block มาหนึ่งแล้ว color block เห็นไหม ก็เอาไปปลูกเนี่ย แล้วผมก็บอกปลูกแล้วก็จำตำแหน่งนะ เนี่ย นะ มันก็ปลูกเป็น dungeon ขึ้นมา แล้วก็ดู ดูทีนี้ก็ดูว่าเนี่ย ไอ้มันจะชื่อ dungeon โดมิน่า เนี่ย ก็ ถ้าเรามีหนังสือบทสรุปหรืออะไร มันก็จะบอกว่า ไอ้พอมาผ่าน dungeon โดมิน่าแล้วไปไหนต่ออะไรต่อนะ ถ้าต้องย้อนกลับ dungeon แล้วก็แค่มาดูชื่อว่าไอ้ dungeon ย้อนย้อนกลับที่เราเคยเล่นไปแล้วอ่ะ มันชื่ออะไร แล้วว่าเราปลูกอยู่ตรงไหน เนาะ ก็แค่มีอยู่แค่นี้แหละนะครับ นะ มันก็ไม่ได้ยากอะไร มันปลูกอิสระ ไม่ได้มีเงื่อนไขบังคับการปลูกด้วย มีหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจ มันมีบางอันต้องปลูกใกล้น้ำหรือเปล่าอะไรเงี้ย ไม่แน่ใจนะ แต่ส่วนใหญ่คือมันต้องปลูกบนพื้นดินไง นะ แล้วพื้นดินมันก็ปลูกติดๆกันก็ได้ หรือจะไปไกลๆก็ได้เนี่ย จะ จะยืดไปไกลๆเนี่ยมาปลูกตรงนี้ก็ได้อะไรเงี้ย นะครับ นะ แต่เราก็ต้องจะมาจำให้ได้ว่า เอ่อ มันอยู่ตรงไหนเท่านั้นแหละ dungeon ที่เราจะไป เนาะ ประมาณนี้นะครับ อ่า เราเดี๋ยวลองเข้าให้มันโหลดสักนิดนึง แล้วก็จบนะครับ จบการลองแผ่น อ่าเนี่ย เข้า dungeon นี้ อืม อ่า นะครับ เนี่ย โอเค โอ้ย นี่มันมี dungeon อ๋อ มันเป็นเมือง มีเข้าจุดต่างๆ แวะ ตัดเป็นฉาก อ๋อ นะ อ่ะ โอเคนะครับ นะ ก็โอเค วันนี้ส่งเท่านี้นะครับ นะ โอเค ขอบคุณนะครับ ที่รับชมแล้วก็ติดตามแล้วก็อุดหนุนสินค้านะครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ